สวัสดีครับ วันนี้ครูวีจะมาอธิบายเกี่ยวกับการเรียงลำดับเลขยกกำลังนะครับผม มาอย่ารอช้าไปเลยดีกว่า ลุย นะครับ มา ก็ เรียงการเรียงเลขยกกำลังนะครับ ก็แน่นอนมันก็ต้องมีเรียงจากมากไปน้อยน้อยไปมาก แต่ที่แน่ๆคือเราต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือมากอะไรคือน้อยถูกต้องไหมนะครับ อ่ะเราลองมาดูข้อแรกนะครับ หลักการของการเรียงเลขยกกำลังมันมีอยู่2อย่างง่ายๆนะครับ ดูฐาน ฐานต้องเท่ากันให้หมด แล้วก็เรียงจาก น้อยไปมากหรือมากไปน้อยได้เลย กับอีกอันหนึ่งคือดูเลขชี้กำลัง เลขชี้กำลังต้องเท่ากันให้หมด แล้วก็เรียงจากมากไปหาน้อยจากฐานก็ได้ เราลองดูนะครับ หลักการมันมีอยู่แค่นั้นนะครับ ข้อ1เราลองดูข้อ1ได้เลยนะครับ ข้อ1เนี่ยเขาบอกว่า a เท่ากับ2ยกกำลัง25 b เท่ากับ2ยกกำลัง24 c เท่ากับ2ยกกำลัง26 แล้วก็ d เท่ากับ2ยกกำลัง23 ฐานมันเท่ากันนะเห็นไหม ถ้าฐานเข้ากันก็เรียงได้เลยครับ เรียงจากข้อนี้เขาบอกให้เรียงจากมากไปหาน้อย มากคืออะไร มากก็ต้องเป็น c ต่อมาก็เป็น a แล้วก็ b แล้วก็ d แค่นี้เองนะครับ เพราะฐานเท่ากันเราก็เรียงเลขชี้กำลังเลยนะครับ ต่อมามาดูข้อ2ครับ ข้อ2เนี่ยบอกว่า m คือ 1,000 ยกกำลัง100 n 1 เอ้ย10 ยกกำลังหมื่น r คือ100ยกกำลังพัน แล้วก็ s คือหมื่นยกกำลัง10 จงเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก อันนี้น้อยไปหามากนะครับ หลักการก็คือเหมือนเดิม ทำให้ฐานหรือเลขชี้กำลังเท่ากัน อันนี้ทำฐานดีกว่า พันคือ10ยกกำลัง3จริงไหม10ยกกำลัง3ดูนะคุยค่อยๆทำนะครับ m จะเท่ากับ10กำลัง3แต่มันก็ต้องเดี๋ยวมันก็จะมี100อยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับ ต่อมาครับ n จะเท่ากับ10กำลังหมื่นเราก็ไม่ต้องทำอะไร เพราะมันเป็นฐาน10อยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทุกตัวให้เป็นฐาน10นะครับทำฐานให้เท่ากัน r ก็จะเป็น10กำลัง2ถูกต้องไหม10กำลัง2เสร็จปุ๊บก็จะไปเจอ 1,000 ที่อยู่ด้านนอก s นะครับ s ก็จะเป็น10กำลังอะไร10กำลัง4 10กำลัง4นะครับ แล้วก็ออกไปเจอใครข้างนอกไปเจอ10นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ m เนี่ยจะเท่ากับ10ยกกำลังเอา3ไปคูณ100ได้300นะครับ ถ้ามันเป็นวงเล็บแบบนี้เราจะเอาเลข2ตัวนี้คูณกันนะครับ n จะเท่ากับ10กำลังหมื่นอยู่แล้วนะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร r จะเท่ากับเอา2ไปคูณพันก็จะได้10กำลัง 2,000 S จะเท่ากับ 10 กำลัง 40 เราก็เรียงได้ละน้อยไปหามากก็จะได้ S ก่อนนะ แล้วก็ M แล้วก็ R แล้วก็ N แค่นี้เองนะครับ น้อยไปหามาก ต่อมามาดูข้อ 3 ครับ <coughs> ข้อ 3 เนี่ยเขาก็ให้เรียงจากเขาถามแค่อะไรคือค่ามากที่สุด เราก็ดูก่อนเลย A เท่ากับอะไร A จะต้องเอา 3 ไปคูณ 2 ด้วยถูกต้องไหมแปลว่า A เนี่ย จะเท่ากับ 2 ยกกำลัง 6 ดูดีๆนะ ข้อนี้นี่สำคัญมาก ข้อ B นะครับ 2 ยกกำลังด้วย 3 แล้ว 3 ยกกำลังด้วย 2 3 กำลัง 2 ได้ 9 ถูกต้องไหมแปลว่า B ต้องเท่ากับ 2 กำลัง 9 น้องดู A กับ B เด็กบางคนถ้าสมมุติพื้นฐานไม่แม่นเนี่ย งงนะครับว่าตัวไหนมีค่ามากกว่ากันนะครับ ซึ่งจริงๆ อย่าลืมนะ ถ้ามันมีวงเล็บแบบนี้ต้องเอา 3 ไปคูณ 2 แต่ถ้ามันเป็นยกกำลังซ้อนอันนี้ต้องเอา 3 ไปยกกำลัง 2 นะครับ C ครับจะเท่ากับ2คูณ3ได้ 6 แล้วก็ D ครับ ก็จะเป็น 2กำลัง 3 อันนี้ได้ 8 ถูกต้องไหมก็เป็น 2กำลัง 8 แปลว่าเลขที่มากที่สุดคือค่า B แค่นั้นเองนะครับ ต่อเลยข้อ 4 อันนี้ก็คูณถูกต้องไหมก็แปลว่า E จะมีค่าเท่ากับ5กำลัง 20 เพราะลบเจอลบเป็นบวกนะครับมันต้องเอาเลขไปคูณกันเนอะ5ยกกำลัง 30ไปต่อเลย G ก็จะเท่ากับ5ยกกำลัง 40 และ H ก็จะมีค่าเท่ากับ5ยกกำลัง 50 นะครับ จงเรียงค่าจากมากไปน้อย มากไปน้อยก็เริ่มจาก H G F และ E นะ แค่นั้น ไปต่อข้อ 5 นะครับ ข้อ 5 โจทย์บอกว่า k ยกกำลัง k เท่ากับ7กำลัง 15อ๋อเราก็ต้องคิดทีละตัวนี้ต้องค่อยๆคิดทีละตัวก่อน แล้วก็เรียงจากน้อยไปหามาก k ไม่ต้องคิด ดังนั้นคุยขอข้ามไปก่อน L ฐานเท่ากันเอาเลขชี้กำลัง ถ้าคูณกันเอาเลขชี้กำลังบวกกันถูกต้องไหม แปลว่า L ต้องเท่ากับ8บวก6ได้ 14 ต่อนะ M หารกันฐานเท่ากันเอาเลขชี้กำลังลบกันนะครับ M ก็จะเท่ากับ7กำลัง 17 N เลขชี้กำลังบวกกันนะเพราะคูณกันใช่ไหมครับ ก็ N ก็จะได้7กำลัง 16 เขาบอกให้เรียงจากน้อยไปหามาก น้อยสุดคือ L ต่อมาก็คือ K ต่อมาก็ n และ m แค่นั้นเองนะครับ ง่ายมากเห็นไหมถ้าเรารู้นะ ถ้าเรารู้ว่ามันต้องทำยังไงมันก็จะไม่ยากหรอกครับ น้องค่อยๆคิดไปเรื่อยๆ เอาละข้อ 6 เริ่มเปลี่ยนแนวแล้ว ฐานไม่เท่ากันเลย และทำให้เท่าก็ไม่ได้ แต่เลขชี้กำลังเท่ากันเห็นไหม ถ้าเลขชี้กำลังเท่าเราเรียงฐานเหมือนเดิมครับ คราวนี้เราก็มาเรียงฐานน้อยไปมาก เลขชี้กำลังมันเท่าแล้วนะ ก็เรียงน้อยไปมากเลยก็6กำลัง12 7กำลัง12 8กำลัง12และ10กำลัง12นะครับ อย่าลืมนอกจากจะเรียงจากเลขชี้กำลังคราวนี้มาเรียงฐานก็ได้ แต่เลขชี้กำลังต้องเท่ากันก่อนนะ ไปข้อ7ข้อ7เนี่ย เลขไม่มีอะไรเท่าเลยเห็นไหมฐานก็ไม่เท่าเลขชี้กำลังก็ไม่เท่า ถ้าเลขชี้กำลังก็ไม่เท่า ฐานทำให้เท่ากันก็ไม่ได้ เพราะ2 3 4 5เราทำไงให้มันเท่ากันทำไม่ได้แน่ๆ วิธีการครับให้ทำเลขชี้กำลังให้เท่า โดยการหาหอรมเน้นนะ เอาเลขชี้กำลังไปหารหอรมครับ ก็มี25 20 15 และก็10นะครับ เอาไปหารสั้นเลย เลขอะไรเอ่ยที่หารได้ทุกตัวเลข5ไง ก็จะเหลือ5 4 3 2เมื่อเราหารเสร็จปุ๊บ อันนี้คือหอรมหอรมได้5นะ หอรมเท่ากับ5หอรมเท่ากับ5ปุ๊บ เราก็เริ่มทำ2ยกกำลัง25ให้เลขชี้กำลังกลายเป็นเลข5ครับ มันก็จะกลายเป็น a จะเท่ากับ2กำลังเศษของมันคือ5ข้างนอกคือ5แบบนี้นะครับ b จะเท่ากับ3ยกกำลัง4ครับ ทั้งหมดยกกำลัง5แบบนี้ c จะเท่ากับ4กำลัง3ครับ ทั้งหมดยกกำลัง5เห็นไหม และ d จะเท่ากับ5ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง5อีกทีหนึ่ง สังเกตดีๆ เราก็จะมีเลข5อยู่ข้างนอกแล้ว เห็นไหมครับ ทุกตัวเหมือนกัน ที่เหลือคิดข้างในครับ a จะเท่ากับ2กำลัง5ได้อะไร4 10 4 4 4 16 16 32ได้32กำลัง5 b จะได้3 3 9 9 9 81 81กำลัง5 c จะได้4 4 16 16เอา16คูณอีก4 6 4 24 4 1 4 5 6ได้64กำลัง5และ d จะได้25กำลัง5เห็นไหม เลขชี้กำลังเท่าแล้วนะครับเราก็เรียงจากมากไปหาน้อยเพราะโจทย์บอกให้มากไปหาน้อยโจทย์ก็ระวังด้วยนะน้องบางคนแบบเผลอเอ้ยคิดได้แล้วอ้าวเรียงจากน้อยไปหามากอะไรอย่างนี้หรือเรียงสลับกันก็เดี๋ยวก็พลาดนะครับ อันนี้มากไปหาน้อยนะก็เป็น B C A และ D นะครับแค่นั้นอย่าลืมหลักการคือถ้าเราอยากจะทำให้เลขชี้กำลังเท่าเอาไปหาหอละมอนะครับมาลุยข้อ8ฐานไม่เท่าเห็นไหมเลขชี้กำลังก็ไม่เท่าถูกต้องไหมครับดังนั้นก็ลุยเลยนะครับก็เอาเลขชี้กำลังไปหาหอละมอนะครับก็เป็น120 90 30และ45เอาอะไรหารก่อน คุยขอเปลี่ยนนะคุยยังไม่หาหอรมอ ดูคุยเห็นฐานมันเลขมันเยอะเกิน เราเปลี่ยนตัวนี้ก่อนครับเราเปลี่ยน z ก่อน z คืออันนี้เห็น49ใช่ไหมเราเปลี่ยนเป็น7กำลัง2ก่อนเพราะฉะนั้น z จะกลายเป็น7กำลัง2ที่คูณกับ30แล้วเอา2ไปคูณ30จะได้ z จะเท่ากับ7ยกกำลัง60ดูออกนะ w เหมือนกันครับคุยก็เปลี่ยนเป็น6กำลัง2 6 6 36นะแล้วก็กับ45ข้างนอก w จะเท่ากับ6ยกกำลัง90แบบนี้นะครับแล้วเราก็เอาค่อยเอาเลขทั้งหมดไปหาหอรมอเป็น120 90 60แล้วก็90นะแบบนี้ดีกว่านะเอา3หารก่อนเนอะ3หาร นะครับจะได้อะไร40 30 20แล้วก็30เอาอะไรหารอีก10เลยจัด10เต็มเต็ม เหลือ4 3 2 3มีอะไรหารได้อีกไม่มีแปลว่าหอรมอจะเกิดจาก2ตัวนี้คูณกันได้30หอรมอคือ30ดังนั้นเราก็จะเปลี่ยนเลขทุกตัวเป็น30หมายถึงเลขชี้กำลังนะ เริ่มเลยจาก x ก่อน x จะเท่ากับ3ยกกำลังเหลือเศษ4เห็นไหม แล้วก็ข้างนอกคือ30 y จะเท่ากับ5ยกกำลัง3และข้างนอกก็คือ30 z จะเท่ากับ เราเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วนะ7กำลัง60แล้วนะก็เป็น7ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง30และ w จะเท่ากับ6ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง30ข้างนอกนะครับเริ่มคิด x จะเท่ากับ3 3 9 9 9 81ยกกำลัง30 y จะเท่ากับ5 5 25 25คูณ3ได้125กำลัง30 z จะเท่ากับ7 7 49ยกกำลัง30และ w จะเท่ากับ6กำลัง3 6 6 36 36คูณ3เอ้ย36คูณ6 6 6 36 6 3 18 19 20 21 2 1 6ยกกำลัง30เห็นไหมเลขชี้กำลังเท่าแล้วเขาบอกให้เรียงจากน้อยไปหามากน้อยสุดคืออะไร49ไงก็เป็น z แล้วอะไรอีก z แล้วอะไร x แล้วก็ w y ก่อนแล้วค่อย w นะครับผมโอเค ยังไงลองฝึกกันเยอะๆนะครับผมขอให้น้องโชคดีครับ สวัสดีครับ